สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เช้านี้พามาเช็คดู บอนกระดาษค่ะ อันนี้เป็นบอนกระดาษ เขียวที่มาจากลูก แม่ด่างนะคะ แม่เขาก็คือจะเป็นด่างที่ โชว์อยู่ในเพจของ ร้าน บอนกระดาษด่างโคราชนะคะ จะเห็นว่าทั้งหมดที่เก็บมาเนี่ย มันเป็นมาจากแม่ด่างที่ลูกเขียว แต่เรารู้ว่าถ้ามันไม่ด่างในรุ่นนี้ มันก็จะต้องด่างในรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป เพราะมันมีเชื้อด่างอยู่แล้ว แล้วก็จะเอ นี่เลยค่ะ ด้วยความที่ฝนตก อันนี้คือลูกเขานะคะ ด่างฮาร์ปออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้อง จัดเลยดีกว่า ไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกตามทฤษฎีเนาะ เราชอบค่อยๆล้วงหา ว่า เขา สิ้นสุดที่ตรงไหน อยู่ลึกเหมือนกัน ยังไม่ถึงเลย ต้องบอกว่า เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มนี้นะคะ เพียงแต่เรามีสายพันธุ์ แล้วเราก็ ขี้เกียจ ดูคลิปที่เขาสอน จริงๆที่สอนสอนดีๆจากรังใหญ่ๆมีเยอะมากนะคะ ลองไปติดตามชมกันดู จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน นี่แหละค่ะ บางคนที่ รื้อดินจาก บอนกระดาษเนี่ย บางทีอาจจะเจอ ว่าวันดีคืนดีเขางอกเป็นต้นขึ้นมา ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าไข่หรือหน่อที่ ยังมีตกค้างอยู่ในดินน่ะ วันไหนจะออกเป็นต้นขึ้นมา เนี่ยค่ะ เรียบร้อย จากนั้น เราก็จะเอาไปอบ คือจริงๆถ้าปล่อยคาต้นไว้อะ เท่าที่สังเกตแล้วมันจะโตช้ากว่าที่จะ เอาออกมาอบนะคะ อันนี้ก็คือมาจากไข่ ที่อยู่ลึกมาก เราจะชอบใช้มือเพราะว่าอย่างน้อยมันจะมีความรู้สึกว่าต้นเขามันไปได้ถึงไหน แต่ก็ไม่แนะนำนะคะ ลองดูคนที่เขาเชี่ยวชาญว่า เขาน่าจะใช้วิธีเคาะกระถางแต่เราไม่เคาะ เพราะเราอยากให้ไข่หรือหน่อที่เหลือไม่กระทบกระเทือน คือเราก็คิดไปตามภาษาเราเนาะ ไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดละ อันนี้ก็ถือว่าได้มาสมบูรณ์มีรากมีอะไร แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ใบยังไม่คลี่ดี แต่ว่าเราขอรีบย้ายก่อน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก และที่สภาพก็เป็นแบบนี้ก็คงโดนน้ำฝนอย่างหนักอ่ะ กระแทกใส่ใบ เพราะใบส่วนที่ด่างคือจริงๆแล้วคือเขาพิการเขาจะมีความอ่อนแอเป็นพิเศษเนาะ เราก็เลยอยากแยกมาอนุบาล คือลำพังที่ขายไข่บอนกระดาษด่างอะค่ะ ที่ลุ้นว่า โตขึ้นมาจะเขียวหรือจะด่างเนี่ย เขาก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ไหม เพราะเราไม่เคยขายสักทีด้วยความที่เราไม่รื้อหรอก เราอยากลุ้นเวลาที่เขาค่อยๆเกิดมาทีละต้นสองต้นมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในร้านที่เรามั่นใจได้ว่า เขาเป็นบอนเขียวที่มาจากแม่ด่างจริงๆอะค่ะ อดทนรอไปเถอะ สักวันหนึ่งเขาก็จะออกลูกด่างมาให้เรา อันเนี้ยใบไม่สวยเพราะว่า ถามผู้รู้บอกว่าน่าจะเป็นเพราะโดนน้ำฝนเยอะเกินไป แต่พอเราเอามาปลูกในกระถางที่ค่อนข้างเล็กกว่าตัวต้นเขาเยอะอะค่ะ มันจะเป็นการจำกัดที่ทำให้น้ำอะไม่แช่รากจนเน่า เพราะว่าโคโลคาเซียไม่ชอบน้ำแช่ขังนะคะ รากจะเน่าเสียหายได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการจำกัดแบบเนี้ยจะกระตุ้นให้เขาอะ เกิดต้นเกิดหน่อได้ไวขึ้น เราก็เลยเอามาวางรับแดดเช้า ไว้แบบนี้เลย แล้วก็ มันดีตรงที่ว่าบอนเขียวแบบนี้ปลอดภัยค่ะ ไม่ไม่สะดุดตาใคร แต่เขาให้ลูกด่างเฉยเลยอะเธอ อันนี้ด่างแน่นอน ต้นยาว แล้วดูความลึกที่ขุด แม่เจ้า <laughs> เดี๋ยวต้องกบหรือโปะโปะไป อันนี้ลุ้น ว่าจะใช่ไหม รอความชัดเจนพรุ่งนี้ นี่ก็แม่เขียวนะคะ ที่วางอยู่เนี่ยคือแม่เขียว จาก คือต้นเขียวจากแม่ด่างล้วนๆเลย ธรรมดาเอามารับแดดตอนเช้า กระตุ้นดู คือทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เขาก็มาจากแม่พวกนี้แหละค่ะ เป็นลูกของแม่นี้อีกทีหนึ่งหรือไงเนี่ย แต่ทั้งหมดน่ะ บอนกระดาษของที่ร้านน่ะ มาจากแม่เดียวกันทั้งหมดเลย ต้นนี้เอาลงดิน เดี๋ยวหมดฝนคงจะขุด ใส่เข่ง เพราะว่าพอเขาได้กินดีอยู่ดีเกินไปเขาไม่ติดหน่อ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทำ เพราะว่าเผื่อจะเลี้ยงเง่า การเลี้ยงเง่าก็คือจริงๆต้องตัดที่โคนต้นเลยนะคะ แล้วเง่าเขาก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น อันนี้เราก็ต้องคอยเช็คทุกวัน คือถ้าใบใหม่เขาเกิดและเล็กกว่าใบเก่าอ่ะ แปลว่ารากเน่าค่ะ เพราะนั้นเช็คได้จากใบใหม่ทุกใบที่เกิด ถ้าเท่ากับหรือใหญ่กว่าแสดงว่าเขามีความสมบูรณ์ดี อันนี้ก็เดี๋ยวรอให้หมดฝนอีกนิดนึง เดี๋ยวจะพิจารณาดูว่าจะเลี้ยงเง่าเอาไว้ที่นี่เลย โดยการตัดใบออกเยอะๆหน่อย แล้วก็เลี้ยงให้เง่ายาวๆๆขึ้นมาแล้ว ค่อย ตัดเป็นชำเป็นตาๆหรือว่า จะยกใส่เข่งก็ค่อยพิจารณาอีกทีเนาะ วันนี้ก็พามาดูเจ้าตัวน้อยเฉยๆ ก็เดี๋ยวจะอบ สักเจ็ดวัน ค่ะวิธีอบของเราก็เอาแบบง่ายๆนะคะ เอาแก้วกาแฟมาแล้วก็อุดรูไว้ แล้วก็ เลือกกระถางที่พอเหมาะ พอดีต้นนี้เขาสูงมากก็เลยใส่แก้ว เล็กปกติไม่ได้ ก็เลยต้องเป็นแก้วใหญ่หน่อย คือถ้าแก้วเล็กปกตินี้มันจะดีตรงที่ว่าน้ำส่วนเกินมันจะหยดลงที่ข้างล่างอะค่ะ เพราะว่าพวกนี้เขาก็ไม่ได้ชอบให้น้ำขังรากมากมาย อันนี้ก็เลย มันใส่แก้วเล็กไม่ได้เพราะว่าสูงไปนิดนึง ก็เลยมีน้ำส่วนเกินที่หยดลงข้างล่าง ก็ลองดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาดูอีกทีว่าใบคลี่แล้วจะเห็นชัดแค่ไหน ก็พยายามทำให้มันง่ายๆเข้าว่าค่ะ